ตลาดผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมแม่ ผมมั่นใจแล้วว่า JESSIE MUM เป็นเบอร์หนึ่ง IQ EQ AQ MQ เราเน้นคุณภาพและที่สำคัญการเติบโตของตัวแทน
ผมอยากเปลี่ยนชีวิตมากนะครับอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับผมง่ายกว่าที่คิดมากเลยให้กำไรเป็นหมื่นตั้งแต่ล็อตแรกแล้วนะครับปีหนึ่งอ่ะจาก600,000ของผมไปล้านหนึ่งเลย
นมแม่เนี่ยมันมีประโยชน์ในเชิงพัฒนาการของทารก ความเติบโตจุดสตาร์ทของพัฒนาการที่ดีในทุกๆด้านของคนคนหนึ่งของเด็กคนหนึ่งคุณแม่ในสังคมไทยคลอดน้องด้วยวิธีการผ่าคลอดดังนั้นร่างกายจะไม่เรียนรู้ มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าโอเค คุณแม่ส่วนใหญ่คลอดออกมาแล้วเฮ้ยปั๊มนมไม่ออกทำสต็อกไม่ได้ แบรนด์ JESSIE MUM เนี่ยพยายามจะวางตัวเป็น solution ให้กับคุณแม่หลังคลอด คุณแม่ที่ไม่มีน้ำนมนะเราพยายามจะทำในทุกแง่มุมทำสต็อกนมได้ปั๊มนมเพิ่มได้ความเป็น solution ของ JESSIE MUM มันไม่ใช่แค่ supplement มันคือการให้คำปรึกษา การโทรไปคุย การมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยดูแลหลังการขาย ดูแลในทุกมุมที่เราเข้าถึงได้ครับ นอกจากเรื่องอาหารเสริม เราดูแลในเรื่องพฤติกรรมเขา คุณแม่หลังคลอดจะรู้ว่านมผงกระป๋องหนึ่งเนี่ยประมาณ 400-500 บาท ถ้าเด็กที่แพ้นมวัวต้องไปกินนมแพะเขาก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณกระป๋องละ 700-800 บาท ก็เดือนหนึ่งเสียค่าใช้จ่ายนมผง 4-5 พัน ปีหนึ่งก็หลายหมื่น การที่ JESSIE MUM เข้าไปช่วยให้เขาผลิตน้ำนมได้เนี่ยราคาถูกกว่าแต่ทำสต็อกนมได้เป็นปีเลย มันเลยกลายเป็น win solution 4 ปีแรกปากต่อปากอย่างเดียวเลยเพราะเป็นแคปซูลมันไม่ต้องมีรสชาติ มันอัด nutrition เต็มๆเลย สูงสุดที่เจอเนี่ย 6,000 ออน ตู้แช่ไอติม2ตู้ใหญ่ๆเปิดออกมาเต็มเลยประมาณ 2-3 วันก็น้ำนมเพิ่มแล้ว หรือเลี้ยงนมแม่นานที่สุดที่ผมเจอก็คือ 4 ปีที่เกิดจากการใช้ JESSIE MUM เดิมทีเนี่ย JESSIE MUM เกิดมามันเป็นกล่องมี 30 เม็ดนะครับ บางคนจะรู้สึกว่าราคาสูง ผมก็เลยปรับ sizing มี 2 ไซส์นะครับเป็นชุดทดลอง มีลูกค้าที่แบบมารีวิวว่าได้ผลจากชุดทดลองมันก็เลย mass ขึ้นด้วยราคา โอกาสตรงนี้ทำให้คนอื่นเข้ามาจอยผลลัพธ์ตรงนี้ได้นะครับ ผมก็เลยเปิดรับตัวแทนจำหน่าย ผมพยายามเซตให้ระบบตัวแทนของ JESSIE MUM เป็นโรงเรียนสอนธุรกิจให้เขาเข้ามา learning ในแง่ของการทำธุรกิจออนไลน์ในหลาย ๆ มุม ทั้งเรื่องทำโฆษณาเรื่อง sales telesales เรื่องภาษีก็ตั้ง goal ไว้ที่การทำให้ตัวแทนเนี่ยเติบโตได้จริงๆ
จุดเริ่มต้นที่ผมเข้ามาขาย JESSIE MUM นะใจเรามาแล้วว่าเฮ้ย JESSIE MUM เนี่ยคือตัวที่จะขายได้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นสินค้าจำเป็นแล้วก็มีความต้องการคู่แข่งก็น้อยครับวิธีในการขายอะไรพวกนี้ก็มีหมดให้กำไรเป็นหมื่นตั้งแต่ล็อตแรกแล้วนะครับ ก็ลูกค้าเขาก็กลับมาซื้อซ้ำนะครับแต่มันก็เติบโตขึ้นด้วยแล้วพอถึงจุดหนึ่งผมเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มทำคนเดียวไม่ไหวก็เลยว่าให้แฟนเข้ามาช่วย3เดือนถัดมาจากล้านอ่ะผมไป2ล้านเลย <laughs> ก็เลยว่ามีผมเข้ามาเป็นที่ปรึกษาตัวแทนในปัจจุบันครับระบบตัวแทนของ JESSIE MUM อ่ะคือเขาให้ที่ปรึกษาเก่งๆดูแลประกบส่วนตัวสามารถทำตามสูตรสำเร็จตรงนี้ของผมได้นะครับรีวิวมีเป็นพันให้ตัวแทนสามารถไปทำการตลาดได้เราเล่าเรื่องคอร์สสอนต่างๆนานาอีกนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ครับมีให้ในระบบทั้งหมดนะครับแล้วก็ลงลึกเงี้ยบางคนไม่ได้แบบขายเก่งมาก่อนไม่ได้เป็นนักขายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำเรื่องของแชทบอทมาให้ที่มันสามารถช่วยตอบแชทแทนคนได้ประมาณ 90% ผมพยายามจะลดข้อจำกัดตรงนี้ออกไปนะครับแล้วให้เหลือแต่ในเรื่องของการบริการหลังการขายเพราะงั้นผู้ชายขายได้นะครับแล้วก็แค่ตอบด้วยรีวิวแล้วก็แนะนำการทาอะไรพวกนี้ไป มันมี demand เยอะมากนะครับที่คนขายยังไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ตลาดเต็มหรือล้นเนี่ยยากมากๆครับแล้วก็ทาง JESSIE MUM เนี่ยทำตลาดฝั่งขายปลีกเติมไปให้ตลอดด้วยนะครับไม่ใช่แบบปล่อยตัวแทนไปทำตลาดเองคนเดียวนะ
โอเค Product ตัวนี้มันแก้ pain point เรื่องน้ำนมแม่เนาะแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่ pain point นี้จะหายไปจากโลก ก็คือโลกในวันที่ไม่มีเด็กเกิดใหม่แล้ว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ทิศทางต่อไปของแบรนด์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนมันต้องโตขึ้นไปทำตลาดไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ที่ไม่ใช่คุณแม่หลังคลอด คนทั่วไปที่มีเพื่อนคลอด มันสามารถเป็นของขวัญเยี่ยมคลอดได้ การเอาอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงไปถึงการมองหา Channel ในการขายของ Product ใน Channel ใหม่ๆ ก็จะช่วยทำให้แบรนด์เนี่ยมีคนเห็นมีการสร้าง awareness ในตลาดที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ สุดท้ายเมื่อแบรนด์ mass ขึ้น ตัวแทนจำหน่ายก็ขายง่ายขึ้น
มากกว่าตัวเงินก็คือเราได้ไปช่วยเหลือให้แบบคุณแม่เขามีน้ำนมตรงนี้แหละพี่มัมเนี่ยคือเขาขายความจริงเขาไม่ได้ขายความฝันอันนี้คือจังหวะที่ดีที่สุดแล้วก็โอกาสที่ดีที่สุดในยุคนี้แล้วนะครับ